อากาศที่เหลือไม่ถึง 40 ชั่วโมง กับการปฏิบัติการค้นหาที่ถูกเปรียบว่าเป็นการค้นหาก้อนหินกลางมหาสมุทรแอตแลนติก อัปเดตสถานการณ์ค้นหาเรือดำน้ำ จนถึงตอนนี้ เรารู้อะไรบ้าง คือตอนนี้นะครับทีมงานที่ค้นหาประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากหลายประเทศ หลักๆก็มาจากแคนาดาและสหรัฐ ได้กระจายกำลังค้นหาโดยครอบคลุมพื้นที่ถึง 20,000 ตารางกิโลเมตร หรือก็คือพื้นที่ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้กว้างใหญ่กว่ารัฐคอนเนคติคัตของสหรัฐเสียอีกครับ การปฏิบัติการครั้งนี้เป็นปฏิบัติการที่รวมเอาเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาและเทคโนโลยีล้ำสมัยมารวมกันมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรือรบพร้อมห้องไฮเปอร์บาริกของแคนาดา เครื่องบินทหาร C-17 ของสหรัฐ เรือวิจัยแอตแลนเต้ของฝรั่งเศส และอื่นๆอีกมากมายครับ โฆษกของหน่วยยามชายฝั่งสหรัฐกล่าวว่าการค้นหาตอนนี้เป็นไปด้วยความซับซ้อน เพราะเรือดำน้ำมันได้หายไปแบบไร้ซึ่งอุปกรณ์ที่จะทำให้ทีมค้นหารู้ตำแหน่งของมันได้ มันเหมือนกับการค้นหาก้อนหินก้อนหนึ่งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือครับ นอกเหนือจากจะไร้ซึ่งอุปกรณ์ที่จะทำให้ทีมค้นหารู้ตำแหน่งของเรือดำน้ำแล้ว เรือดำน้ำลำนี้ยังถูกคาดการณ์ว่าน่าจะดำลงไปที่ความลึกระดับ 4,000 เมตร ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากที่อุปกรณ์ค้นหาบนผิวน้ำจะจับสัญญาณได้ครับ อีกทั้งตอนนี้เรือดำน้ำที่มีอยู่ณตอนนี้ก็ไม่มีเรือดำน้ำลำไหนที่ดำน้ำได้ลึกในระดับ 4,000 เมตร ดังนั้นวิธีการค้นหาที่ทำได้ตอนนี้ก็มีเพียงจับสัญญาณจากบนผิวน้ำและใช้เรือดำน้ำของกองทัพดำลงไปในความลึกระดับหนึ่งและคอยค้นหาเสียงจากใต้น้ำแต่ถึงอย่างนั้นทางโฆษกก็แสดงความมั่นใจว่า ทีมค้นหาจะทำทุกวิถีทางเพื่อค้นหาเรือดำน้ำลำนี้ให้เจอและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้ง 5 คนที่อยู่ในเรือดำน้ำลำนั้น ผู้ประสบภัยทั้ง 5 คนที่อยู่ในเรือดำน้ำนะครับได้แก่ชาญชาดาดาวูดชาวอังกฤษ เชื้อสายปากีสถานเป็นมหาเศรษฐีที่สนับสนุนองค์กรการกุศล 2 แห่งที่ก่อตั้งโดยคิงชาลส์และยังมีลูกชายวัย 19 ปีของเขาด้วยครับคือชูเลมานดาวูดคนที่ 3 คือฮามิสฮาดินมหาเศรษฐีชาวอังกฤษคนที่ 4 คือพอลเฮนรี่กาจิโอเลตนักสำรวจชาวฝรั่งเศสและเป็นอดีตนักประดาน้ำของกองทัพเรือฝรั่งเศสครับและคนสุดท้ายคนที่ 5 คือสต็อกตัน รัชผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Ocean Gate Expeditions ผู้เป็นบริษัทของเจ้าของเรือดำน้ำลำที่สูญหายนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้พบเจอเรือดำน้ำพร้อมลูกเรือทั้ง 5 คนโดยเร็วนะครับ